สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการฝังมุกนะครับ ฝังมุกคืออะไรนะครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจหรือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับนะก็ขออธิบายให้คนไม่รู้ เข้าใจก่อนนะครับ ฝังมุกก็คือการนำนะครับเอาวัสดุนะครับนะ ส่วนมากก็จะเป็นแก้วนะครับนะเป็นขนาดนะครับทรงกลมหรือว่าวงรีนะครับนะเป็นคล้ายๆแคปซูลนะครับ เข้าไปฝังนะครับใต้ผิวหนังของอวัยวะเพศนะครับ เพื่อให้มันเกิดการปูดนะครับ หรือว่าการนะครับ บวมขึ้นมานะครับนะไม่ใช่บวมมันไม่ใช่ลักษณะบวมนะครับ เรียกว่าปูดดีกว่านะครับ ปูดขึ้นมานะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับนะใช้คำนี้ดีกว่านะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เวลาแข็งตัวมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะครับนะเวลาแข็งตัวเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ นะครับวัสดุที่เราใส่เข้าไปนะครับ เวลาเราฝังเป็นลักษณะของแคปซูล มันก็จะขึ้นรูปเป็นแคปซูล เราฝังเป็นนะครับนะ ลูกแก้วนะครับ หรือว่าทรงกลมมันก็จะขึ้นปูดขึ้นมาเป็นทรงกลมนะครับนะเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ย นะครับไอ้ วัตถุที่เราฝังลงไปเนี่ยมันก็จะไปขูดนะครับ หรือว่าไปเสียดสีกับผนังมดลูกนะครับ หรือว่าบริเวณช่องคลอดนะครับ มันก็ จะเพิ่มความ เสียวนะครับสำหรับคนที่ชอบผมพูดอย่างนี้ดีกว่า เพิ่มความเสียว เพิ่มรสชาติ หรือว่าเพิ่มอรรถรสในการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงอุปกรณ์ หรือว่าวิธีการฝังมุกนะครับ ในเรือนจำเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ คือเวลาเราพูดถึงการฝังมุกปุ๊บหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าฝังไปแล้วเนี่ยนะครับเพศหญิงอาจจะชอบในความคิดของเพศชาย หรือว่าเพศหญิงบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฝังมาแล้วเนี่ยถ้าโดนมุกคนมีมุกเอาเนี่ยเราต้องมีความสุขแน่เลย เราต้องมีความเสียวแน่เลยนะครับ บางคนก็จะคิดแบบนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะพูดนะครับถึงเรื่องราวของการฝังมุกในความรู้สึกแล้วกันนะครับ คือผมเนี่ยเคยอยู่ในชุมชนแออัดนะครับ หรือที่เราเรียกว่าสลัมเนี่ยแหละนะครับ คนในสลัมเนี่ยเข้าออกในเรือนจำนะครับ เป็นว่าเล่นแหละนะครับ แถวบ้านผมยามันเยอะนะครับ ทีนี้เวลาคนเข้าไปอยู่ในเรือนจำปุ๊บก็ ปี2ปีนะฮะหรือว่าครึ่งปีนะครับ ก็อยากแบบว่าออกมานะครับนะเห็นคนข้างในเรือนจำเขาฝังกัน ก็อยากออกมาฝังออกมานะครับนะเผื่อมาเอากับแฟนแฟนจะชอบเผื่อมาเอากับแฟนแฟนจะหลงอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะบางคนมีความเชื่อแบบนั้นนะครับ เวลาเราไปคุยกับคนฝังมุก คนฝังมุกก็จะเล่าแบบนี้ให้ฟังว่าเฮ้ยฝังไปเลยนะไปเอากับผู้หญิงผู้หญิงรักผู้หญิงหลงผู้หญิงติดนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับนะการฝังมุกออกมาเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบนะครับ คุณไปเจอผู้หญิงที่เขาไม่ชอบก็มีนะครับ บางคนฝังออกมาเนี่ยนะครับ แฟนหรือว่าเมียเนี่ยไล่ไปเอามุกออกเลยนะครับนะ ไล่ไปให้ขิบนะครับ ให้ไป เอามุกออกนะครับ นะต้องไปขีบหนังเอามุกออกนะครับนะ หรือบางคนเนี่ยนะครับแฟนรอมาเป็นปีนะครับนะฝังมุกออกมานะครับมามีเพศสัมพันธ์กันนะครับหรือว่ามามีอะไรกันแฟนเจ็บนะครับแฟนเจ็บแฟน นะครับผนังมดลูกอักเสบนะครับบางคนนี่หนีเลยนะครับนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบนะครับดังนั้นนะครับเรื่องของความชอบหรือรสนิยมทางเพศนี่มันแล้วแต่คนนะครับบางคนนี่ถ้าชอบเรื่องแบบนี้อยากลองมุกนะครับโดนมุกไปนะครับฝังเป็นแคปซูล 4-5 อันโอ้ยเสียวมีอารมณ์ก็ว่ากันไปนะครับแต่บางคนนี่โอ้โดนไม่ได้เลยเยี่ยวก็ยังแสบนะครับนะเพราะว่าถามว่าทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ได้ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้เพราะว่าเวลาเราอยู่ในชุมชนแออัดเนี่ยนะครับคำพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าเหมือนเราอยู่ใน สังคมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมันก็จะพูดกันตรงๆนะครับนะ เวลาโดนแฟนโอ้ย ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าโอ้ยแม่งติดคุกมาออกมาฝังมุกมาเอานะเยี่ยวก็แสบไล่ไปเอาออกก็ไม่เอาออกเนี่ยกูจะเลิกกับมันแล้วนั่นนี่นู่นก็ว่ากันไปนะครับนะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย จะชอบนะครับนะอันนี้ต้องย้ำอีกทีนะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนหรือว่าเรามีอะไรอยู่แล้วนะครับนะสำหรับผู้ชายหรือว่าอะไรแล้วแต่ต้องถามแฟนก่อนนะครับว่าเขาอยากลองไหมเขาอยาก ให้เราฝังไหมนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเสียครอบครัวเสียแฟนไปเลยนะครับแฟนไม่เอาแฟนเจ็บแฟนเบื่อหน่ายกับการมีเซ็กเลยนะครับนะ หรือว่าผู้หญิงก็ดีนะครับถ้าคุณอยากจะลองอยากจะอะไรอย่างนี้นะครับคุณก็ต้องถามแฟนคุณก่อนว่าจะฝังไหมหรือว่ายังไงนะครับนะมันต้องคุยกันนะครับนะมันจะได้ ไม่เลิกลากันเพราะว่าการฝังมุกหรือว่ามันจะได้มีความสุขทั้งคู่พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจ นะครับทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการทำมุกเลยนะครับวิธีการทำการฝังใน เรือนจำเขาทำกันยังไงนะครับนะ โดยหลักๆแล้วนะครับมุกในเรือนจำเนี่ยเขาจะทำขึ้นมาเองนะครับถามว่ามีมุกนำเข้าหรือว่ามีมุกที่สั่งมาจากข้างนอกไหมก็มีนะครับนะเราลองถ้าใครอยาก ซื้อหรือว่าอยากอะไรอย่างนี้นะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็มีขายตาม นะครับ ตามเพจตาม Facebook นะครับนะในโซเชียลทั่วไปเนี่ยมีขายนะครับนะอุปกรณ์ฝังมุกนะครับมีทั้งมุกมีทั้งนะครับเหล็กแทงมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนะเป็นชุดมาเลยก็มีนะครับนะลองไป search หากันดูเองนะครับสำหรับใครที่อยากฝังเพราะในมุมมองของผมนะครับมุกเนี่ยมันยังดีกว่าการฉีดนะครับเพราะมุกมันเอาออกได้นะครับแต่ถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเสียเลยนะครับถ้าเราฉีดพลาดหรือว่าอะไรเนี่ยนะผมเคยพูดถึงเรื่องการฉีดอวัยวะนะครับถ้ามันเน่าหรือมันเสียเนี่ย คือมันจบเลยนะครับต่างจากมุกนะครับมุกเนี่ยถ้า เรา แบบว่าเอ๊ะไม่ชอบไม่ถูกใจมันเอาออกง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับวิธีการทำจนไปถึงการฝังและก็การเอาออกนะครับ วิธีการทำมุกนะครับในเรือนจำเขาทำกันยังไงนะครับเขาก็จะเอาขวดนะครับนะ ขวด นะครับเป็นทั้งแบบใสหรือว่าแบบขุ่นก็ได้นะครับอย่างเช่นขวด M100 ขวดอะไรอย่างนี้นะครับถ้าแบบใสก็เป็นพวกขวดสปอนเซอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอามาทุบนะครับทุบนะครับแล้วเขาจะเลือกเอาบริเวณก้นขวดนะครับซึ่งมันหนานะครับ หนาเสร็จนะครับพอได้ขนาดเนี่ยเขาก็จะกำหนดแล้วว่าเขาจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับคนที่ทำเนี่ยนะครับเขาก็จะจับดูเศษที่มันแตกนะครับเศษที่มันแตกเนี่ยมันจะไม่มีลักษณะส่วนมากมันก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นเสี้ยวเป็นเศษอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะนำเศษนั้นนะครับจับด้วยมือก่อนอันแรกเขาจะฝนด้วยมือนะครับจับนะครับใช้มือนี่แหละนะครับจับ นะเหลี่ยมมันนะครับนะแล้วก็ฝนลบเหลี่ยมนะครับค่อยๆฝนฝนฝนไปเรื่อยๆนะครับนะฝนกับอะไรครับฝนกับ พื้นปูนนะครับส่วนมากจะฝนกับพื้นปูนนะครับนะฝนจนมันลบเหลี่ยมนะครับนะลบเหลี่ยมได้จนเป็นรูปทรงนะครับนะแล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดรูปทรงยังไงนะครับมันจะมี2รูปทรงก็คือวงกลมกับวงรีนะครับวงรีก็ลักษณะคล้ายๆแคปซูลนะครับแคปซูล คำว่าแคปซูลก็คือคล้ายๆแคปซูลใส่ยานั่นแหละครับนะเวลาเราซื้อยาแคปซูลมามันเป็นลักษณะยังไงเราก็นึกเอานะครับส่วนวงกลมก็จะเป็นลักษณะลูกแก้วขนาดเล็กนะครับ ทีนี้เมื่อเขากำหนดรูปทรงได้เขาก็จะฝนให้มันมีลักษณะใกล้เคียงแล้ว นะครับเมื่อมีลักษณะใกล้เคียงปุ๊บมันจะจับยากแล้วตอนนี้นะครับเมื่อมันจับยากนะครับมันเริ่มกลมแล้วมันเริ่มมนแล้วเนี่ยมันจะจับยากแล้วเพราะมันไม่มีเหลี่ยมให้จับนะครับนะเขาก็จะเลิกใช้มือแล้วครับทีนี้เขาจะใช้อะไรครับเขาจะใช้รองเท้านะครับรองเท้านะครับรองเท้าที่เป็นรองเท้า ยางนะครับอย่างเช่นรองเท้านันยางช้างดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาใส่กันข้างในนะครับนะหรือเป็นรองเท้าที่เป็นพื้นยางนี่แหละทั่วๆไปนี่แหละนะครับ นะ เอาไปวางไว้บนมุกนะครับนะ มุกเนี่ยนะครับที่เขาฝนเรียบร้อยเนี่ยวางไว้บนพื้นปูนแล้วก็เอารองเท้าเนี่ยไปทับมุกอีกทีหนึ่งแล้วก็นะครับใช้มือกดไปที่รองเท้าแล้วก็คึงนะครับนะคึงนะครับ ลักษณะคล้ายๆการนวดวนนะครับนะแต่มือเราเนี่ยอยู่บนรองเท้านะครับนะเพื่อนๆจะได้นึกภาพออกนะครับเอามือสวมลงไปในรองเท้านะครับไม่ได้ใช้เท้านะครับใช้มือสวมไปแล้วก็คึงวนคล้ายๆการนวดวนนะครับนะคึงรองเท้าให้มุกเนี่ยมันขัดกับพื้นปูนนะครับขัดไปเรื่อยๆคึงไปเรื่อยๆนะครับเขาจะทำกันเวลาว่างนะครับเช่น วันหยุดนะครับนะวันอาทิตย์นะครับนะหรือเวลาว่างนะครับนะเสร็จจากกองงานนะครับมีเวลาว่าง 2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะลงมาทำกันนะครับ นะ พอคึงไปได้สักระยะหนึ่งมันจะเริ่มกลมนะครับนะเขาก็จะมาดูว่าเหลี่ยมไหนต้องคึงเหลี่ยมไหนต้องลบนะครับคึงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อคึงจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะเมื่อคึงจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ลักษณะของมุกที่คึงได้เนี่ยนะครับมันจะยังไม่ใสนะครับมันจะเป็นขุ่นๆอยู่ นะครับมันจะเป็นขุ่นๆอยู่นะครับ ถามว่า วิธีการทำให้ใสนะครับทำให้ใสเหมือนลูกแก้วเลยนะครับทำให้ใสแจ๋วเลยนะครับเขาทำกันยังไงเขาจะใช้ผ้านะครับนะส่วนมากจะต้องใช้ผ้ายีนนะครับนะเป็นผ้ายีนนะครับ ผ้ายีน เอามานะครับเอามาขัดนะครับนะเอามุกวางบนผ้ายีนนะครับแล้วก็ขยี้นะครับขยี้ผ้ายีนนะครับนะเอามือประกบกัน บนล่างผ้ายีนนะครับแล้วก็เอามุกเนี่ยวางอยู่ตรงกลางนะครับนะ ข้างล่างเป็นผ้ายีนเอามุกวางแล้วข้างบนก็เป็นผ้ายีนนะครับแล้วก็เอามือประกบกันแล้วก็ขยี้นะครับนะถูกันเหมือนเราถูมือนะครับนะเหมือนเราถูมือกันเนี่ยแหละนะครับนะแต่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นตรงกลางเป็นมุกนะครับบนฝ่ามือสองข้างเนี่ยเป็นผ้ายีนนะครับประกบแล้วก็ถูขัดขัดนะครับถูกันวนกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะขึ้นเงานะครับมันก็จะกลายเป็นมุก นะครับนะมันก็จะกลายเป็นมุกมันจะขึ้นเงาแล้วก็กลายเป็นมุกนะครับ เม็ดหนึ่งก็ใช้เวลานานนะครับนะใช้เวลานานนะครับบางคนทำก็แต่คนที่ชำนาญก็จะประมาณ 2-3 วันนะครับต่อเม็ดหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาทำกันนะถ้าเวลาเขาว่าง 2-3 ชั่วโมงนะครับเม็ดหนึ่งนะครับเขาก็จะขายกันอยู่ที่นะครับบุหรี่2ซองถึง3ซองนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเงินก็จะประมาณ100ถึง200 บาทแล้วแต่ที่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วแต่ที่นะครับ นะ หลังจากได้เม็ดมุกมานะครับนะ ทีนี้เรามาถึงอุปกรณ์การแทงนะครับอุปกรณ์การแทงก็ง่ายๆเลยครับด้ามแปรงนะครับนะด้ามแปรงนำไปขัดนะครับ จนเป็น ลักษณะของปลายแหลมนะครับนะปลายแหลมขนาดไหนครับก็ต้องแหลมขนาดที่ว่าแหลมเหมือนเข็มเลยนะครับแต่ไม่ใช่อันเล็กนะเขาจะทำให้ปลายนี่มันแหลมสุดเท่าที่จะทำได้นะครับนะแหลมจนแทงเนื้อทะลุนะครับนะ แหลมลักษณะแหลมเหมือนไม้จิ้มฟันอย่างนั้นเลยนะครับนะปลายนะเฉพาะปลายมันต้องแหลมเหมือนไม้จิ้มฟันเลยนะครับนะทำขัดกับพื้นปูนนะครับนะขัดกับพื้นปูน นะ บางคนเนี่ยก็มีกระดาษทรายมาจากกองงานนะครับเอากระดาษทรายมาจากกองงานนะครับมาขัดมาถูนะครับให้มัน ง่ายขึ้นนะครับนะส่วนมากเวลากระดาษทรายก็จะเอามาจากกองงานนะครับกองงานเฟอร์นิเจอร์นะครับก็จะมีการเอากระดาษทรายออกมานะครับมาขัดพวกนี้นะครับนะเมื่อขัดแปรงเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นอุปกรณ์แทงนะครับหรือว่าเรียกว่าด้ามแทงนั่นเอง นะครับนี่ก็ได้แล้วครับมีมุกกับด้ามแทงนี่คือจบแล้วนะครับอุปกรณ์มีแค่นี้ ทีนี้เรามาพูดถึงการแทงนะครับวิธีการแทงง่ายๆเลยครับก็คือดึงหนังนะครับดึงหนัง หุ้มนะครับอวัยวะให้มันตึงนะครับนะดึงกลางออกเหมือนเรากางจอหนังนั่นแหละนะครับนะดึงให้มันเป็นเหมือนจอหนังนะครับเหมือนเรากาง ดึงออกให้มันกลางนะครับให้มันเห็นนะครับนะ ถามว่าเขาดึงทำไมครับหนึ่งดึงเพื่อให้หนังมันเวลาเราดึงหนังนะครับอวัยวะเนี่ยมันจะทำให้หนังมันบางขึ้นนะครับสอง ดึงเพื่อให้เห็นเส้นเลือดนะครับเพราะว่าถ้าแทงโดนเส้นเลือดเนี่ยต้องไปหาหมออย่างเดียวนะครับนะโดยเฉพาะเลือดเส้นเลือดบริเวณอวัยวะเนี่ยถ้าแทงโดนปุ๊บเนี่ยเลือดพุ่งเลยนะครับนะมันก็เคยมีคนที่แทงโดนเส้นเลือดนะครับแทงพลาดนะครับแบบว่าคนไม่ชำนาญเนี่ยแทงพลาดไปโดนเส้นเลือดเนี่ยต้องไป โรงพยาบาลเลยนะครับนะไปรอพอเลยนะครับ นะ ทีนี้เมื่อดึงหนังเสร็จแล้วนะครับนะเราหาจุดที่เราจะแทงได้แล้วนะครับนะคนที่แทงเนี่ยเขาก็จะแทงเลยนะครับนะแทง ผ่านหนังลงไปเลยนะครับนะ เมื่อแทงหนังทะลุปุ๊บนะครับเขาก็จะดึงด้าม แปรงออกนะครับแล้วก็เอามุกเนี่ยนะครับยัดลงไปแค่นั้นเองครับนะนี่ก็คือวิธีการฝังมุกนะครับนะ ก็ปล่อยให้แผลหายนะครับ หลังจากแทงไปนะครับก็แล้วแต่คนนะครับบางคนที่เขามีเงินนะครับเขาก็ซื้อยา แก้อักเสบกินนะครับนะมียาแก้อักเสบมียามาใส่เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะถึง2อาทิตย์แผลก็จะหายดี นะครับนี่ก็คือการแทงมุกนะเมื่อแผลหายดีแล้วนะครับทีนี้เขาก็จะ ไล่มุกนะครับถามว่าทำไมเขาไล่มุกเพื่อไม่ให้มันเป็นพังผืดนะครับนะ วิธีไล่มุกก็จะมี ตั้งแต่ให้มุกมันเดินขึ้นลงนะครับตามความยาวของอวัยวะ เพศนะครับหรือว่าให้มุกมันวิ่งรอบนะครับรอบตัวอวัยวะเพศนะเป็นวงกลมนะครับก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับ ทำไมเขาถึงต้องเล่นเขาถึงต้องไล่ให้มันวิ่งนะครับนะเพราะว่ามันจะได้ไม่มีพังผืดเกาะนะครับถ้ามีพังผืดเกาะเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับเวลาไปเจอคนที่แบบว่า ช่องคลอดนะครับเล็กหรือว่าช่องคลอดฟิตเนี่ยนะครับเวลามันไปดันกับมุกเนี่ยนะครับมันจะเจ็บนะครับคนที่มุกเป็นพังผืดขออภัยนะครับคนที่มุกเนี่ยเป็นพังผืดเกาะนะครับนะเวลาไปดันนะครับดันปุ๊บตัวพังผืดเนี่ยนะครับที่มันเกาะกับมุกเนี่ยมันจะลังนะครับมันจะลังมันจะทำให้เจ็บนะครับนะมันจะเจ็บทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับดังนั้นเขาก็จะนะครับไล่มุกนะครับเล่นเล่นให้มุกมัน วิ่งตลอดนะครับนะคนที่มีมุกเนี่ยเขาก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับนะไล่ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมนะครับไล่ให้มันวิ่งรอบอวัยวะหรือไล่ให้มันในแนวขึ้นลงนะครับนะ ตั้งแต่หัวจดโคนตั้งแต่โคนจดหัวก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับนะไม่ให้มันเป็นพังผืดนะนี่ก็คือการฝังมุกนะครับนะ โดยทั่วไปก็จะประมาณนี้นะครับนะทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการเอาออกวิธีการเอาออกก็เหมือนกันนะครับง่ายๆเลยครับก็คือดันเม็ดมุกเนี่ยให้มาติดผนังให้มาติดหนังนะครับนะแล้วก็ทำให้หนังเนี่ยมันตึงนะครับแล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์หรือว่า มีดโกนก็ได้นะครับนะ กดไปที่หนังเบาๆเลยนะครับกดไปที่หนังให้เป็นแผลนิดนึงนะครับแล้วก็ดันเม็ดมุกที่เราฝังไว้เนี่ยออกมานะครับ เมื่อหนังอวัยวะเพศเราเนี่ยนะครับมีแผลปุ๊บมันจะบางนะครับมันหนังเวลาเราทำให้มันตึงเนี่ยมันจะบาง นะพอเราเอาอะไรไปสะกิดให้มันเกิดแผลปุ๊บมันก็จะแผลปากแผลมันจะอ้าออกนะครับนะแล้วเราก็ดันเม็ดมุกออกมาตรงที่เราสะกิดเป็นแผลแค่นี้เองครับนะแล้วก็รอให้แผลหายมันก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือน องค์ องคชาตที่เป็นธรรมชาตินะครับนะไม่มีมุกแล้วก็เป็นปกติเลยนะครับนะไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับสำหรับการฝังมุกนะครับสามารถเอาออกและเอาเข้าได้ นะนี่ก็คือเรื่องราวของการฝังมุกนะครับโดยทั่วๆไปนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับว่าการฝังมุกนะครับมันขึ้นอยู่กับความชอบนะครับของทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบก็ลองไปพิจารณากันเอาเองนะครับนะสำหรับผมก็ บอกแค่วิธีบอกแค่ขั้นตอนนะครับนะส่วนความชอบความพึงพอใจนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับที่รับฟังว่า อยากลองหรือว่าอยากฝังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองไปพิจารณากันเอาเองหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวอะไรนะครับนะ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ บอกผมได้ครับเรื่องไหนผมรู้ผมจะเล่าให้ฟังขอบคุณจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณมากๆครับผม